อึบอ่าสบายดีทุกคน มื้อนี้เรามาอยู่ที่เขตบ้านหยังวะตอนนี้ผู้โอ้ผมเห็นป้ายละ ป้ายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งป้ายห้อมกัน <laughs> เขตประตูไซนะทุกคนเขตนี้ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้เราไปถ่ายอันน่ะ เขตมีตึกโครงการที่เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ใกล้กับธนาคาร ไอ ซี บี ซี เนาะ เป็นอยู่ใกล้กับถนน ไกรสอนพรหมวิหารนะจะเป็นโรงแรมบ่หรือว่าเป็นตึกแม่นหยังเนาะเดี๋ยวเราไปอัปเดตเบิ่งมื้อนี้ เพราะว่าเรา แต่ก่อนถ้าก็เห็นแล้วเพิ่นกำลังจะมีโครงการเนาะแต่ว่าเขาบ่รู้ว่าเพิ่นจะตอนนี้เพิ่นเฮ็ดไปได้ ประมาณใดแล้วนะ อันนี้คือกับบ้านหยัง สีดำดวนเนาะ เขตบ้านสีดำดวน เขตนี้น่าจะขึ้นกับเมืองจันทบุรี เขตบ้านสีดำดวน โอ้หานตัวนี้เป็นแบบนี้คักเนาะสไตล์แบบนี้ เป็นทรงไม้ อ่าเดี๋ยวไปทางหน้านี่ ไปสอดต้นถนนตัวที่เราสัญจรอยู่นี่จะเป็นอานา ถนนอาเซียนนะจะไปสอดใส่ถนนไกรสอนพรหมวิหารเนาะแล้วก็ล่อลง ประตูไซแล้วก็ไปสอดใส่นะถนนล้านช้างทุกคนเดี๋ยวพาทุกท่านเลาะเบิ่งเลาะชม <laughs> โอ้ติดไฟแดงแล้ว โอ้ยเยอะโอ้โอ้กำลังใส่ถุง อ่า จุดจุดจอดจอดจอด อ่ารถไหล นี่โรงโรงแรม เจื้องสอง โรงแรมเนาะหลายข้างหน้านี่ก็แม่นโรงแรม เอ่อ นี่กายโค้งนี่ไปก็จะฮอดละ อ่า โอ้นี่เป็น ร้านขายรถ โอ้ ร้านขายรถไฟฟ้า บรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้อยู่ทางเที่ยวนี้โอ้ร้านขายรถจักร มัส ฮอนด้า อืมมาสด้าฮอนด้า โอ้รถสัญจรหลายอยู่ทุกคนช่วงนั้น อ่า นี่เขตโรงแรมตัวนี้ คนจีนอยู่หมดเลยเขตทางหน้านี่ เอ่อ เดี๋ยวขี่ไปเบิ่งแล้วล่อเข้าไปเบิ่งเขตด้านในนี่ อายะอายะ นี่ตัวนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างนี่เนาะ นี่เป็นตึกออกมาแล้วนี่แต่บัวแม่นอย่างเดียวไปเบิ่งไฟ โปสเตอร์เพิ่นก่อน เป็นหยัง เอ่อ โอ้โห โอ้น่าจะเป็นโรงแรมทุกคนเนาะ อ่า เยอะเยอะเยอะเออ โอ้หลายแล้ว นี่นะกำลังก่อสร้าง อ๋อ หลายสูงเนาะ <laughs> ยังอยู่พี่เลยเข้าไปพ่นผม เออเข้าไปตรงนั้นก่อน เข้าไปในเออล่อตรงนั้นออกนั้น โอ้รถมาพูดที่เป็นยัง
เข้าเข้าอยู่อันนี้
อันนี้วะอ๋อ
ไปใส่
เข้าทางนี้สอดออกบางนั้น
ใส่จะบอก
เออได้ เออบ่ได้เว้ย มีโรงแรมเนาะวันนี้เขากำลังก่อสร้างนี่ก็ โรงแรมอพาร์ตเมนต์
เพื่ออะไรที่
เนี่ย รึงรึงรึงข้ามไป เดิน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  ตึงตึงอ๋อ เบิ่งบรรยากาศยามแลง โอ้ตึกหลายเขียนเนี่ย โรงแรมอพาร์ตเมนต์เต็มเลย เข้ามาอัปเดตเลย ธนาคารลาวจีน อ้อกว้างใหญ่เนาะ
ผมก็ต้องหา
ฮะ
ว่าเปิดก็เคยเคยมาทางนี้อยู่ว่า
ตัวนี้อ่ะ
อ่า
ส่งอาหารมา สิส่วนตอนนั้นมาดิ
เออ แม่เออนี่ เขาไม่อยู่
กว้างกว้างทุกคน <laughs> เข้ามาใน ขี่รถถีบเลาะเล่น บรรยากาศยามแลง เกี่ยวไปทางหลังต่อ อ๋อถึงเมื่อกี้เพิ่นกำลังก่อสร้างเป็นอันนั้นโรงแรมทุกคน น่าจะเป็นโรงแรม เดี๋ยวแต่ว่าบ่แน่ใจปานใด <laughs> เพราะว่าบ่เห็นนะเดี๋ยวเราเกี่ยวไปเบื้องนี้ไปเบิ่งอีกครั้งเนาะ ไปเบิ่งป้ายอันน่ะ โปรเจกต์ป้ายนะเพิ่นครับ
ไม่ได้บอกโคเขาเลย
เพราะว่า ก่อสร้างไม่หยังก็ต้องมีเพิ่นมี เจียมันหยังขึ้นมานะติดแจ้งใส่นะทุกคน อ๋อร้านแถวนี้บางร้านก็ปิดบางร้านก็เปิดเนาะร้านอาหาร โอ้ เบรกว่า <laughs>
เยี่ยม
ฮะ อ๋อ ซิงซิงโอ้ทางนี้มีร้านเฝอ เฝอถ้วยไม้โอ้มะนาวมากินมึงเนาะ รถจอดหลายเทิน อันนี้เป็นธนาด้านข้างเป็นธนาคาร ไอ ซี บี ซี ไอ ซี บี ซี โอ้ป้ายโฆษณาให้เช่าสูงๆนี่ทางนี้จะเป็นถนนไกรสอนพรหมวิหารละ อ่า นี่ เราเข้าสู่เขตไปต่อโอ้พอดีไปนั้นนะพูดจริงจริง ไปเกี่ยว โอ้ตึกตัวนี้เด่นทุกคนเนาะ น่าจะเป็นโรงแรมเลย ใหญ่ปานนี้เนาะ อ๋อ เพิ่นบ่ได้ใส่อัน ป้าย อันนั้นเว้ย บ่ฮู้ชื่อโครงการเพิ่น นี่โอ้ ตึกกำลังก่อสร้าง เบื้องนี้น่าจะเป็นโรงแรม หรือว่าเป็นสำนักงานรัฐ โอ้น่าจะเป็นโรงแรมเนาะ นี่เป็นเขตสถานโอ้ตัวนี้ได้หลายแล้ว อ่า
เพลงเหมือน
สถานี รถขนส่งเนาะ สาธารณะ โอ้แบบนี้แหละ โอ้ตัวนี้กว้างเนาะบ่ฮู้ว่าแม่นหยัง รายละเอียด ถ้าผู้ใดฮู้บอกได้เด้อ <laughs> อันนี้บ่อนคิวรถบ่อนสถานี รอรถเอ่อ ไฟฟ้าเนาะรถขนส่งในนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยระบบขนส่งระบบใหม่ อ่าทางหน้าฮอดเขตประตูไซละ อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นอันนั้นนะ โรงแรมตามเฮาสันนิษฐาน
แค่นั้นหรอก
<laughs> เออ โอ้คันถ้าเป็นโรงแรมนี่โอเคได้เนาะเพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมืองเด้ โอ้ตัวนี้ปรับปรุงใหม่อ่ะแต่ก่อนเป็นปั๊มน้ำมันเด้โอ้ปรับปรุงใหม่เนาะ
สมัครเรียนกันนี่เนี่ย อยู่ไก่
นี่ใส่
มันมีออลินตลอด
อันนี้เป็นกระทรวง อันนี้เป็นโรงเรียนอันนี้ โรงเรียน สินไซ นี่เขตบ้านสีบุญเฮือง โอ้ดินนี่ขายนี่ขายให้เช่า ใจกลางเมืองเลยนี่ ราคานี่โอ้น่าจะแพง อันนี้เป็นสถานทูตแห่งราชอาณาจักรไทย สถานทูตไทยประจำนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ สถานทูตไทยจะอยู่นี่ อ่า นี่สถานทูตอินโดนีเซีย ตัวนี้ติดเดียวเนาะสถานทูตอินโดนีเซียกับสถานทูตไทย สำนักงาน รัฐหลายอยู่แถวนี้ เบื้องนั้นเป็นธนาคาร บูย่องลาว บูย่องลาวธนาคารเนาะโอ้ฮอดเขตประตูไซแล้วทุกคนตอนนี้ เป็นกำลังเปิดน้ำพุเลยนะ มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงวันนี้ อย่าอย่าอย่าถนนนี้ถ้าเอาไปซื้อเพิ่นไปซ่อนใส่เขตบ้านโนนได้ทุกคน ถนนไกรสอนพรหมวิหาร อ่ามามา เข้าสู่เขตประตูไซ อ่าบรรยากาศยามแลง เยอะ รถมา โอ้คนหลายนะพวก อ๋อรอข้ามทางตอนนี้ เจ็ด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  ยามแลงประตูชัยบ้านเรา ให้เบิ่งบรรยากาศทุกคน หารถมาก่อน
เมื่อแจกก็บอกว่าอ่อนไม่ออกมาแถวนี้ไว้สั่งคือทั้งโลกเขาถึง อ่อนไม่ออกมาแถวนี้อ๋อ
<laughs> มาซิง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 อ่ะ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  เออ ฮะ
ได้ได้ได้
ไปไปใส่
ได้ได้ได้
ไปท่าหลวงอ่ะ
เอามาก็ออกจากนี้ไป
ไปใส่
ออกไปจะได้เสส่วน
ใส่ส่วนก็ไปทางนี้
บางนี่เพื่อขึ้นอยู่นี่อะไรวะ
ไปทางนี้ก็ได้เนี่ยทางนี้ เขานี่ลงบนพุ่นเออ
ไปนี่เลี้ยวพวกนี้เลี้ยวขวา
แล้วลงนี่ลงไปพุ่นก็ได้ลงแคมของล่อไปพุ่นก็ได้
ตัวนี้นะนี่เนี่ย
นี่ก็ได้คือเดียวพุ่นก็ได้มีหลายๆทางนะ
ไปแล้วไปขวา
แม่นไปนี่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 เลี้ยวลงสิ
ตรงทางนี้ไปทางนี้
แม่น
ไปทางเข้าไปนี่วะ
แม่นแม่น หลายขับผู้ไปทางนี้ซอดใส่ท่าหลวงหมดเลย
เป็นที่พวกเต็กที่
ถ้าลงไปซื้อมันซอดตลาดเช้า
ไปไหนวะ
ฮะ
ไปไหนวะนี่
ได้ อ่า บรรยากาศ หัว โอ้ถ่ายรูปเลย
น้ำโขงไหลหลังเบิ่งสองฝั่งเป็นแดนเขตขัน อายมาเว้าฮักสาวเวียงจันทน์เป็นความสัมพันธ์ฮักกันดูดดื่มอายยังบ่ลืมเวียงจันทน์เวียงใจ ตุ่มอายแน่สาวเวียงจันทน์เอ่ยตุ่มอายแน่สาวเวียงจันทน์เอ่ยคันเวียงจันทน์บ่ห่างบ่ว่าง